ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาเลาะโคก ขึ้นเขาหาเห็ดคือเก่าจ้า มาหาเห็ดไปฝากคุณแม่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งสมุนมานำ หยอกก้อนหินจ้ะพี่น้อง หมามักก้อนหิน <laughs> แนมตลอดเวลา มื้อนี้มาสองโตเลยค่ะ อันสมุน หาขึ้นมาได้สักพักแล้วจ้า นี่เบิ่งกะต่าเห็ดจ้า <laughs> ได้แจ่วหนึ่ง <laughs> แต่ว่าของบ่าวตาเราได้แกงอยู่ นี่ของบ่าวตา แล้วก็มาพ้อจุ่มหนึ่ง อันสองจุ่มจ้ะพี่น้อง สวยๆ งามๆ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่ให้น้องได้ชมกันค่ะ ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วล่ะ
เห็ดมันห่าง
เห็ดมันห่างแฮง นี่จ้ะ เอาจิ้มเอาบ่าวตา เจ้าเป็นคนพ้อ นี่ โอ้ย สวยหลายจ้ะ ห่างๆ มื้อนี้ห่างๆ ค่ะ ก็เมื่อวานนี่ โอ้โห ดอกนี่ป่นอิ่มจ้ะ ดอกเดียว โอ้โห เบิ่งเห็ดดอกเดียวใส่กะต่างามบักคัก เอาไปแล้วพี่น้อง คาบก้อนหินไปแล้ว ปุ้น สมุนจ้า <laughs> ลูกสาว โอ้นะ มูลี่ ซื้อมูลี่จ้า นั่น มักก้อนหินน่ะ บ่คาบกระแตคาบหนูได้ คาบก้อนหิน ไปแล้ว อันนี้นางสาวเสือ <laughs> มานำกันสองตัวจ้ะมื้อนี้ ไปค่ะ ไปกันค่ะ ไปลุ้นไปติดตามจ้ะว่ามื้อนี้จะสิได้พอป่นพอแกงบ่มื้อนี้ แต่ว่าป่นน่ะได้แน่ๆ แล้ว เหลือแต่ว่าสิพอแกงบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ โคกบ้านจ๋าเป็นแบบนี้จ้ะ โคกบ้านจ๋าก็สิเป็นป่าจิกป่าหังเด้อจ้ะ เป็นก้อนหิน เป็นป่าเพ็กขึ้นแบบนี้จ้ะ บ่แปนเฮ็ดคลิปยากจ้า
ดอกหนึ่งดอกบานขึ้นอีกดอกหนึ่ง
เอา บ่าวตาพ้อดอกบานจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะดอกบาน หนึ่งบาน
มานี่ก็อุ่นอัวเว้ย เห็ดเด้อนั่น เห็ดเด้อนั่น หลบ
<laughs> เห็ดเด้อนะ มื้อนี้สิเอาไปยาม ไปฝากย่าเด้อ ไปยามย่า <laughs> ให้โชคให้หมานแหน่เด้อ เจ้าที่เจ้าทาง จะสิเอาเห็ดไปยามย่าเด้ เดี๋ยวมันก็ถึงเทศกาลยามย่าแล้วเนี่ย บุญข้าวสากเนี่ยจ้ะ เพิ่นสิเป็นประเพณีของชาวอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะ ยามปู่ยามย่าจ้ะ ไป เฮาก็สิไปพู้นแหละ เรื่อยๆ ค่ะ ไปบ่ไกลดอก ร่างกายยังบ่แข็งแรง ยังอ่อนแออยู่ จะป่วยไข้เพิ่งฟื้นเด้อจ้ะ ไปกับสมุนพุ้นน่ะ สมุนเพิ่นน่ะ โอ้ ภาพนี้คือสวยแท้วะ ย่างมาไกลเติบ มาพ้ออยู่โพนเนี่ยจ้ะพี่น้อง น่าจะเป็นชุดสุดท้ายของปีแล้วมั้งค่ะนี่ ค่ะ มันออกหลายชุดแล้วจ้ะ เห็ดละโงกปีนี้ จะว่าแม่นสิบ่ออก แม่จะเห็นนั่น บางแล้งต้นปีนั่นจะว่าแม่นเห็ดละโงกสิบ่ออก โอ้ย มันบ่สวย เอาถิ่มโลดเนาะ นี่ค่ะ เกิดอยู่อันนำขี้หินจ้ะพี่น้องเบิ่ง เป็นหนึ่ง นี่ค่ะ จะตั้งกล้องบ่ได้เนาะ มันเป็นก้อนหินจ้ะ เดี๋ยวจะสิเหลาขาวทีหลังเนาะ ที่สองไข่จ้า พ้ออีกแล้วจ้ะ เกิดอยู่ใต้ก้อนหินจ้ะพี่น้อง นี่ จูมสวยๆ เลยค่ะ อยู่ใต้ก้อนหิน ตาสิเห็นได้จั่งใด สวยๆ เลยค่ะ เห็ดไข่จ้า
ที่สองดอก
เอ้า เป็นรูปหัวใจ เห็ดละโงกบานจ้า ว่าหันได้เห็ดไข่ ยับข้างก้อนหินมา โอ้ บ่แม่นมันเฒ่าแล้วบ่ ยังบ่เฒ่า เอาได้ เห็ดละโงกบาน ดอกน้อยๆ พ้ออีกแล้วจ้า จุ่มนี่งามๆ เลย ชแวม <laughs> ดอกสวยๆ <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ มันก็พอได้นั่นอยู่ เห็ดระโงก เขาเอิ้นเห็ดระโงกหน้าหยังนี่ <laughs> เกิดอยู่ข้างทางเลยจ้ะนี่ ทางเก่า เห็ดมาเกิดนำข้างทางเก่าจ้ะพี่น้อง อู้ เสียงน้ำไหลอยู่ในคลองพุ้น ตามๆ อยู่ เยี่ยม <laughs> มักก้อนหินแท้ๆ หมามูลี่นะ ว้าว เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ เห็ดไผจ้า เห็ดจ๋านี่ล่ะ <laughs> โอ้ย แต่ไข่หนาแหละ นี่จ้า มันตั้งกล้องบ่ได้จ้ะพี่น้อง มันเป็น เนี่ย พื้นเป็นก้อนหินแบบนี้ กล้องจะเสียบลงบ่ได้ สวยๆ เลยจ้า นี่จูมเห็ดหน้าแหล่ค่ะ แหล่อีหลี แหล่บักคัก เห็ดรวมเด้นี่ อยู่ในตระกูลเห็ดรวม เห็ดหน้าแร่จ้า เห็ดหน้าแร่อีกแล้วจ้า เห็ดถ่านจ้า เก็บไปก่อน เดี๋ยวค่อยปาดขา เห็ดหน้าแร่จูมหนึ่ง ใส่ขอดูหน่อย โบ สวยค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง มาถึงช่วงสรุปผลงานของจ๋าแล้วค่ะ มื้อนี้บ่หมานปานใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจ๋าสิให้เบิ่ง สิกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ ได้แกงอยู่จ้า บ่ได้หลายมื้อนี้ รวมกันแล้วก็สิได้ตาน้อยหน่วยนี้แหละ <laughs> เห็ดมื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดรวมจ้ะ ตะไคร้แหน่ ละโงกแหน่ เห็ดหน้าแหล่แหน่เนาะจ้ะเนาะ นี่ละโงกเหลืองแกมมาสองอันแล้วว่าบ่าวตาได้นี่ นี่สิเป็นกะต่าบ่าวตาจ้ะพี่น้อง ของจ๋านี่บ่หมาน ได้แกงน้อยหนึ่งจ้ะของจ๋านี่ มื้อนี้เห็ดห่างๆ จ้ะ บ่คือมื้อวานนี่ มื้อวานนี่พอหาพอไคแหน่อยู่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋านำแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำ เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของจ๋าเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ที่มีให้จ๋าเสมอมาค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันค่ะ ผลงานมื้อนี้ก็มีส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ เรื่องบรรยากาศป่าพี่น้อง แบบนี้แหละจ้ะ เป็นก้อนหิน พุ่นนะผู้ร่วมเดินทาง สวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีครับ